สวัสดีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาที่ศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรนะฮะ ศูนย์เรียนรู้เรื่อง ไม้ผลส้มทุเรียนคุณภาพนะฮะ เดี๋ยวเรามา เรียนรู้เทคนิคการเสริมรากทุเรียนนะครับสวนนี้นี่ปลูกทุเรียนได้ 4 ปีให้ผลผลิตนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทคนิคการเสริมรากกันนะครับ สวนทุเรียนอายุ 4 ปีนะฮะให้ผลผลิต ปีนี้แล้วนะฮะ
นอนรับคอยมาตายจะเลี้ยงกิ่งข้างของมัน
นี่ผลผลิตบางส่วนนะฮะ อันนี้เก็บเกี่ยวไปแล้วนะฮะ เกือบหมดสวนแล้วนะฮะ อันนี้ก็ท่านเก็บเกี่ยวไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้คงค้างต้นอีกประมาณ 2-3 ผลนะฮะ ท่านเก็บไปแล้วนะฮะ ก็กำลังแต่งกิ่งนะครับตอนนี้ อันนี้เป็นต้นทุเรียนที่เสริมรากนะฮะ อายุได้ 4 ปีที่เริ่มเก็บเกี่ยวที่ ได้บอกเมื่อกี้นะฮะ โตไวมากนะฮะ 4 ปี สวน ทุเรียนเงินล้านของท่านนายกจ๋อมนะฮะ
เดี๋ยวเอามามีพลาสติกอะ
ก็เดี๋ยวนี้ จะมาสาธิตเทคนิคการเสริมรากนะครับ ในถุง กล้าทุเรียนนะฮะ ก่อนที่จะเสริมรากนั้นท่านนายกเขาบอกว่าต้อง ปลูกนะฮะ ปลูก ต้นสต็อกไว้ในถุงเดียวกันนะฮะทั้งสองต้นก่อนนะครับ ครับแล้วถึงจะ นำต้นอีกต้นหนึ่งเสียบเข้าไปเสริมรากประมาณนี้นะฮะ ครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านนายก จอมนะฮะมาเจ้าของสวนทุเรียนเงินล้านนะฮะวันนี้ ปลูกไว้พันกว่าต้นนะฮะตอนนี้เริ่มเก็บเกี่ยวผลผลิตไปแล้วเกือบ 50% ของสวนนะฮะ วันนี้จะมา ถ่ายทอดนะฮะแบ่งปันเทคนิคการเสริมรากทุเรียนนะฮะ ขั้นตอนแรกก็คือท่านบอกว่าต้องปลูกสต็อกไว้2ต้นนะฮะ ใช่ไหมครับท่านนายก
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงจะเอามาเสริมรากนะฮะ ขั้นตอนแรกก็แต่งใบออกนะฮะความสูงสักเท่าไหร่ครับท่านนายก
ประมาณสัก40
40 เซนนะฮะ
ถ้าเวลาเราไปเสียบอีกจริงๆเราต้องเสียบประมาณ50
ครับ
ประมาณ50อยู่ประมาณนี้นะ
คัตเตอร์ต้องคมเป็นพิเศษนะฮะ
แล้วเวลาตัดแผล ตัด จากนั้นก็เฉือน
เฉือนแผล ด้านที่มีท่อน้ำท่ออาหารทิศทางเดียวกันนะฮะแล้วก็ประกบ เข้าไปนะครับ
ตรงนี้ต้องไปถึง ท่อน้ำเลี้ยงท่ออาหาร
ครับ
นะฮะ เห็นเขียวๆใช่
สีเขียวๆนี่คือท่ออาหารนะฮะ
เวลาไปประกบก็ต้องให้มันชิด ทั้งสองด้าน
ครับ
ถ้าถือว่าถ้าต้นนี้เราเล็กกว่า ต้นเราทับเนี่ยเล็กกว่า
ครับ
ก็ต้องให้ชิดข้างใดข้างหนึ่ง
ครับ
เขาให้เนื้อเยื่อมันชิด อีกข้างหนึ่ง จะติดถ้าเอาไว้ตรงกลางก็ไม่ติด
ครับ ต้องชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ
ต้องชิดด้านใดด้านหนึ่งหรือชิดทั้งสองข้างยิ่งดี
ครับ ขนาดต้องเสมอกันจะดีที่สุดนะครับ
ครับ ตรงนี้จะพันเทปไว้ก่อนรอ เสียบเข้าไปตุ๊บ นะเรียบร้อย
ครับ พันจากล่างขึ้นบนนะฮะ
ครับจะตั้งขึ้นบน เราไว้ตรงนี้ ไปเป็นเงื่อนให้นิดหน่อย
ครับ
เหตุผลเพราะว่าใช้ตัวนี้เป็นตัวกดเป็นแรงกดมันจะกดดีกว่าที่เรา
อ๋อ
ใช้เทปอย่างเดียว
ครับ
แล้วสุดท้ายเราค่อยตัดออก
อันนี้ต้องใช้ประมาณกี่วันครับท่านนายกครับ
25 วัน
25 วันก็ติดแล้วนะฮะ
ติดละ
ครับ
แต่ถ้าเป็นไปได้ให้1 เดือนเลยจะได้ชัวร์
ประมาณ 25 ถึง 30 วัน
ถึง 30 วัน
ครับจะดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ท่านนายกไว้ใต้คลิปนะฮะท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะฮะท่านไม่หวงวิชาครับมาดูงานเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วยนะฮะท่านนี้ครับ
โอเค ครับ
ที่ตำบลโป่งน้ำร้อนนะฮะอำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
โอเคนี่เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเค <coughs> เดี๋ยวสวยงามหน่อย ชึบมาเวลาเราแกะจะได้สวยเนี่ย
ครับ
ติด 100%
100% ฮะท่านเสียบมาเยอะแล้วนะฮะ อันนี้ถ้าติดแล้วนะครับเสริมรากแบบนี้กล้าเท่าไหร่ครับท่านนายกครับ
ที่ปกตินี่ขาย150
150 บาทก็ไม่แพงนะฮะ
สูงกว่านี้นะสูงกว่านี้
อันนี้ไซส์ก็ประมาณเมตรนะฮะ เมตรหนึ่ง นะครับ
ถ้าอย่างรุ่นใหญ่ก็เสริมเรียบร้อย จันบอลลงไปดูตรงโน้นหน่อย
ครับเดี๋ยวเราไปดู
ที่เสริมไว้เรียบร้อย
ที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูครับ
นะ จันบอลลงไปดู นี่ถ้ามันติดแล้วเราต้องฉีดออก
ก็อันนี้น่าจะเป็น ที่ท่านนายกเขาทาบ เสริมรากไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็แผลติดสนิทแล้วนะฮะอันนี้ก็พร้อมปลูกนะฮะส่วนไซส์นี้นะครับท่านนายกเขาบอกว่าเสริมรากแล้วก็เสียบยอดเรียบร้อยแล้วนะฮะ อันนี้กล้าละประมาณ500กว่าบาทนะครับนี่เสริมไปตั้ง2รากนะครับอันนี้ก็ เปลี่ยนยอดเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับ500กว่าบาทน่าสนใจมากนะครับท่านใดที่สนใจปลูกทุเรียนนะครับ เข้ามาติดต่อ ท่านนายกได้นะครับเดี๋ยวผมจะฝากเบอร์ใต้คลิปไว้นะครับ ส่วนไซส์นี้นะฮะขนาดเกือบ2 เมตรนะฮะต้นละ1,000 บาทนะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนยอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านบริการนะฮะปลูกแล้วก็ ดูแลให้ด้วยนะฮะเสียมยอดให้ด้วยเสริมรากให้ด้วยนะฮะ ประโยชน์ของการเสริมรากก็คือทำให้อาหารเก่งขึ้นโตไวขึ้นนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือต้นนี้ช่วย
ในเรื่องของการกันลมเนาะ
กันลมนะฮะ
การข้น
เหมือนไม้ค้ำ
ใช่
พิเศษ ที่มีชีวิตนะฮะ
โอเคตอบเนี่ย โอเค
เอ๊ะผมมาไปเป็นเรื่องหมด นี่แน่ต้นไม้ไปแง่ไปปลูก เอาไอ้ไปปลูกอันนี้ลวดอัน ไปเสริมหากวันนี้ก็ลวด
เสริม
ปลูกบุ่มเสริมหากอันที่ปลูกไปแล้วน่ะ
วิธีเสริมรากนะ
อันนี้เป็นอีกวิธีนะครับ จะ
เสริมรากในตะกร้าในตะกร้า
กรีดเป็นร่องนะฮะแล้วก็เอาถึงเอาปลายตัวนี้แหย่เข้าไปในรูร่องของเปลือกนะฮะที่กรีดเป็นร่องนะฮะ นี่นะฮะ
มีต้องคมนะ
นี่ต้องคมพิเศษนะฮะ เฉือนทีเดียว
การเฉือนทีเดียวเราดูแผลที่เฉือนนะฮะจะเห็นอะไรนะ
ครับ
ท่อน้ำเลี้ยง
ท่อน้ำท่ออาหารนะฮะ โซเลมโฟนเอ็ม แต่มีดคมๆนี่ก็ระวังนะฮะอย่าเก็บไว้ที่แม่บ้านนะ แม่บ้านเก็บไว้นี่
อันตราย
โมโหหมาอันตรายนะ
บางเบา บางเบาอีก
โดยเฉพาะช่วงหลับลึกนะฮะ
โอเคไหมอาจารย์บอลโอเคเนาะ
ครับ ก็เสียบเข้าไปในร่องเมื่อกี้นะฮะแล้วก็ใช้ เทปนะครับพัน จากล่างขึ้นบนเหมือนเดิมนะฮะ
เนี่ยมันอาจจะลงลึกกว่าร่องแต่ถ้าเราใช้ตัวเนี้ยกดเข้าไป
ครับ
โอกาสที่จะ การกดตัวของแผล ก็จะไม่มีปัญหาเรื่องการไม่ติด
ครับ
ชัวร์แน่นอน 100% ดูวิธีการทาบถ้าได้ขาอย่างเงี้ยโก่งๆอย่างเงี้ยจะเป็นไม้ค้ำอย่างดีเลย
ครับ พันกี่รอบครับท่านนายกเนี่ย3 รอบ
ถ้าเป็นไปได้สัก3 รอบจริงๆ2 รอบก็ได้ละ
ครับ
2 รอบขึ้นบน1 รอบลงอีก1 รอบ กันน้ำมาช่วงนี้หน้าฝน
ครับ
โอเค
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยแป๊บเดียว สองต้นเรียบร้อยครับ
ร้อยนะครับ ไซโนน 1,000 นะฮะ ท่านมีบริการปลูกแล้วก็ ไปเสริมให้ดูแลให้นะครับ
รุ่นนี้500
ต้นนี้500 บาทครับที่สาธิตไปเมื่อกี้นะฮะ ไม่แพงนะครับ500 บาทเสริมรากเรียบร้อยนะฮะ ใครสนใจก็โทรมาติดต่อได้นะครับ ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านนายกนะฮะ
ขอบคุณครับ
นายกจอมมากนะครับ
ครับ
ที่ให้มาแบ่งปันองค์ความรู้ในการเรื่องเสียบเสริมราก ทุเรียนนะฮะ ก็ท่านใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ใส่สักสามหักสามด้านนี้ ได้กินไม่ได้